오늘날 교회에서도
คริสตจักรในโลกทุกวันนี้กล่าวว่า
하나님은 성삼위 하나님이다.
พวกเขาก็เชื่อในตรีเอกานุภาพ เช่นกัน
말은 그렇게 다 합니다. 아버지나 아들이나
พระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령님이나 한 분인데
ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน
세 가지 역할을 하신다는 뜻에서
แสดงว่า คำว่าตรีเอกานุภาพมาจากการที่พระเจ้าองค์เดียวมีสามบทบาทไม่ใช่หรือครับ
성삼위일체라는 용어가 나오게 된 것 아니겠습니까? 예. 그럼
พระเจ้าองค์เดียวกัน
한 하나님께서
ทำหน้าที่เป็นพระ บิดาพระบุตร
아버지의 역할도 하시고
และพระ วิญญาณบริสุทธิ์ยุคสมัยที่พระองค์ทรงทำแต่ละบทบาทนั้น
아들로서의 역할도 하시고 성령으로서 역할을 하시는데
ไม่เหมือนกัน
그 역할을 하시는 시대가 각각 다르다는 것입니다.
วันนี้ให้เรามาใช้
자,
เวลาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้กระจ่างกันครับ
여기에 대해서 우리가 좀 이해를 해야 되겠습니다.
ใน ยุคสมัยนี้เมื่อเรากล่าวว่า
오늘날 이 시대에 우리가 안상홍님 이름으로 기도한다 하니까
เรา อธิษฐานในพระนามพระอันซั งโฮง
어떤 사람들이 펄쩍 뜁니다.
บางคนก็ออกมากล่าวร้ายเรา
그 교회는 예수님도 안 믿는 교회네요.
ว่า คริสตจักรนี้ไม่เชื่อในพระเยซู คริสตจักรนี้ผิดแปลกหรือเปล่า
이상한 교회 아닙니까?
พวกเขากล่าวร้ายเราด้วยคำถามใน
이런 식의 어떤 그 반문들을 하는데
ลักษณะนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องปฏิบัติ
우리는
ตามคำสั่งสอน
어떤 일이 있어도 성경과 선지자들의
ในพระคัมภีร์และ ผู้เผยพระวจนะ
가르침을 따라야 합니다.
ในมัทธิวบทที่ 28 พระเยซูทรงบัญชาให้พวกเราออกไปสั่งสอนชนทุก
마태복음 28장의 말씀을 통해서 예수님께서 모든 족속에게 가서
ชาติ ให้เป็นสาวก
가장 먼저
และให้รับบัพติศมา
해야 할 일을
นี่คือสิ่งแรกที่เราต้องทำ
침례로서 정해 주셨는데 침례를 쓸 때 반드시
ทรงบัญชาเราให้รับ บัพติศมาอย่างไรครับ
어떻게 주라고 해요?
ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา
아버지와 아들과
พระบุตร
성령의
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
이름으로 침례를 반드시 베풀어야 된다고 했습니다. 그럼 아버지가 누군지 알아야 되겠죠.
ถ้าอย่าง นั้น เราต้องรู้ว่าใครคือพระเจ้าพระบิดา
아들로서 참여하신 하나님이
ใ ช่ไหมครับเราต้อง รู้อีกมิใช่หรือครับว่าใครทำงานเป็นพระเจ้าพระบุตร
누군지를 아셔야 되지 않겠습니까?
และทำนองเดียวกัน
마찬가지로 성령 하나님에 대해서도 알아야 됩니까?
เราก็ต้องรู้จัก พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วย
몰라야 됩니까?
ไม่ใช่หรือครับ เมื่อเรารู้พระนามทั้งหมดแล้ว
알아야지만 그 이름으로
เราถึงจะพูดได้ว่าอาเมน
침례 받을 때 아멘하고 받을 수 있지 않겠습니까?
ตอนที่รับบัพติศมาในพระนามนั้น ไม่ใช่หรือครับ
그래서
ด้วยเหตุนี้ตั้งแต่ สมัยอาดัมจนถึงวันสิ้นโลก
아담으로부터 세상 종말까지 각 시대마다
พระเจ้า ทรงให้มนุษย์ทั้งหลายทราบถึง
하나님의
พระนามของพระเจ้า
구원자의 다른 이름을
ผู้ช่วยให้รอดในแต่ละยุคสมัย
인생들에게 알려주시고 깨닫게 해주셨습니다.
ขอให้เรามาดูอิสยาห์บทที่
이사야 43장
43 ข้อที่ 11
11절의 말씀 보겠습니다. 나 곧
เราคือพระเจ้า
나는 여호와라.
และนอกจากเรา
나 외에
นอกจากพระเจ้าพระเยโฮวาแล้ว
누가 없다고 했습니까?
มีพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดอื่นหรือไม่
구원자가
ไม่มีครับ
없느니라 했습니다. 오늘날
เราลองถามผู้ที่เชื่อ ในพระเยซูนะครับว่า
예수님을 믿는 그들에게 물어봅니다. 여기 이 성경에는
พระคัมภีร์บอกว่า นอกจากพระเยโฮวา
여호와 외에 구원자가 없다고 했는데 당신은 왜 예수를 믿습니까?
ไม่มี พระเจ้าผู้ช่วยให้ รอด แล้วทำไมคุณถึงเชื่อในพระเยซู พวกเขาตอบไม่ได้
답을 못합니다.
ไม่รู้ว่าจะอธิบาย
왜 그렇게 믿어야 되는지.
เรื่องนี้อย่างไร เรื่องนี้เป็นความไม่รู้ที่เกิดจากความไม่เข้าใจใน
여호와 하나님과 예수님과
เรื่องตรีเอกานุภาพ
성령 하나님에 대한
ความสัมพันธ์ของพระเจ้าพระบิดาพระ
삼위일체의 관계를 이해하지 못하는 데서 오는
เยโฮวาพระบุตรพระเยซู และพระวิญญาณ
무지라고 이렇게 볼 수가 있겠습니다.
บริสุทธิ์
그러나
ผู้เผยพระวจนะ อิสยาห์เป็นพยานยืนยันชัดเจนว่า
이사야 선지자는 분명히 말씀하시기를
เราคือพระเยโฮวา
나는 여호와라 나 외에 구원자가 없느니라.
และนอกจากเราไม่มีพระผู้ช่วยให้รอด
왜 이럴 수밖에 없습니까?
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
이사야 선지자가 존재했던
ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์มีชีวิตอยู่ในสมัยใด
이 시대가 무슨 시대였습니까? 성부, 성자, 성령
หนึ่งใน สามสมัยนั้น
세 시대 중에
อิสยาห์มีชีวิตอยู่ในสมัยพระบิดา
성부 시대였습니다. 성부 시대는
ในสมัยพระบิดา พระเจ้า ไม่ได้ให้นามอื่นเป็นนามพระผู้ช่วยให้รอด
여호와 외에는 절대 다른 이름으로는
นอกจากพระเยโฮวา
구원 주시는 이름을 하나님께서 허락지를 아니했습니다.
근데
แต่ 2,000 ปีก่อน พระเจ้าเสด็จมายังโลกนี้ในสภาพ
2000년 전 하나님께서
มนุษย์เป็นเด็กคนหนึ่ง
육체 옷을 입고 아기로서 이 땅에 오시겠다는 예언이 있습니다.
ตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ ขอให้ เรามาดูอิสยาห์บท
이사야서 9장 6절의 말씀
ที่ 9 ข้อที่ 6 ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา
이는 한 아기가 우리에게서 낳고
มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา
한 아들을 우리에게 주신 바 되었는데
และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะ เรียกนามของท่านว่า
그 어깨는 정사를 메었고 그 이름은 기묘자라
ที่ ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
모사라
พระบิดานิรันดร์
전능하신 하나님이라
องค์สันติราช
영존하시는 아버지라 평강의 왕이라 할 것임이라 하고 했습니다. 자, 여기 영존하시는 아버지,
พระบิดานิรันดร์บ่งบอกได้ว่าเป็นพระเยโฮวาห์ใช่ไหม ครับ
영적으로 여호와 하나님 아니겠습니까? 그 여호와 하나님이
พระเยโฮวาห์เสด็จมาอย่างไร
어떻게 오신다고요?
ในเมื่อที่นี่บอ กว่าพระองค์จะเสด็จมาโลกนี้เป็นเด็กคนหนึ่ง
아기로서 이 땅에 오신다는 것은 육체를
แสดง ว่า
입고 이 땅에 오시겠다는 것 아니겠습니까?
พระองค์จะต้องเสด็จมาที่โลกนี้ในสภาพมนุษย์
여호와 하나님께서
มิใช่หรือครับ มีพยากรณ์ว่าพระเยโฮวาห์จะเสด็จมาในสภาพมนุษย์
이렇게 하시겠다. 근데 아기로 비록 이 땅에 오시지만
แม้พระองค์จะเสด็จมาโลกนี้เป็นเด็กคนหนึ่ง
그분은 본래
แต่พระองค์คือพระบิดาแห่งวิญญาณจิตของ
영원히 존재하시는
เรา ผู้ทรงดำรงอยู่เป็นนิจ
우리의 영의 아버지시다. 그분이 바로
2,000 ปีก่อน
2000년 전
พระองค์เสด็จมาในสภาพมนุษย์ที่เบธเลเฮมโดยมีนามว่าพระเยซู
베들레헴에 예수라는 이름을 가지시고 탄생했습니다. 여호와 하나님께서
ตอนที่พระเจ้าพระเยโฮวาห์
예수라는
ทรงปรากฏตัวมาที่แผ่นดินโลก
이름으로 이름을 바꾸어서 이 땅에 등장하시는
เปลี่ยน ชื่อเป็นพระเยซู ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
그때부터
ยุคสมัยใดได้เริ่มขึ้นครับ
무슨 시대가 시작됩니까?
เริ่มเป็นยุคสมัยพระบุตรแล้ว
성자 시대가 열리게 된 것입니다. 자, 우리
ให้เรามาดูกิจการของอัครทูตบทที่ 4 ค้นหาพระผู้ช่วยให้รอดในสมัยพระบุตรกันครับ
성자 시대 누가 구원자라고 하시는지 사도행전 우리 4장 읽어보도록 하겠습니다.
กิจการของ อัครทูตบทที่
사도행전 4장 11절의 말씀 보시면 이 예수는
4 ข้อที่ 11 พระองค์เป็นศิลาที่ท่านทั้งหลายผู้เป็นช่างก่อได้ทอดทิ้ง
너희 건축자들의 버린 돌로서
ซึ่งได้เป็นศิลามุมเอกแล้ว
진모퉁이의 머릿돌이 되었느니라.
ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย
다른 이로서는
ด้วยว่านามอื่น
구원을 얻을 수 없나니
ซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มี
천하 인간의 구원을 얻을 만한
ในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ ฟ้า
다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라 하고 했습니다. 자, 이사야 43장 11절에 보니까
อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 11 เขียนว่า เราคือพระเจ้า
나 여호와 외에는
และนอกจากเรา
다른 구원자가 없느니라.
ไม่มีพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด กิจการของอัครทูตบทที่
사도행전 4장 11절에는
4 ข้อที่ 11 เขียนว่าไม่มีนามอื่นใดที่ทำให้เราทั้งหลายรอดได้
예수 이름 외에는 다른 구원자의 이름을 주신 적이 없느니라.
นอกจากนามพระเยซู เมื่อพระเจ้าพระเยโฮวาห์ประสูติมาบนโลกนี้เป็นเด็กคนหนึ่ง
여호와 하나님이 아기로 이 땅에
พระองค์มาด้วยมีพระนาม
탄생하면서
ใหม่
새로운 이름인 예수라는 이름을 가지시게 된 것입니다.
คือพระเยซู อย่างไรก็ดี
그렇지만
พ
그 여호와 하나님이나 예수님은 같은 한 분이십니다.
ระเจ้า พระเยโฮวาห์กับพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน
절대 다른 분이 아닙니다.
ไม่ได้แตกต่างกันแต่อย่างใด
그래서
และนี่มิใช่หรือครับ เหตุผลที่บันทึกไว้ในกิจการของอัครทูตบทที่
사도행전 4장에 주신 말씀에도 구원
4 ว่า
받을 다른 이름을
นามอื่น
주신 적이 없다라고
ซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้
이렇게 단호히 말씀 주셨던 것 아니겠습니까?
ไม่ทรงโปรด ให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า
자, 그렇다면
เพราะฉะนั้น
마지막
เราต้อง รู้จักพระนามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเพื่อให้ชนทุกชาติรับ
성령의 이름을 알아야만 우리가 아버지의 이름, 아들의 이름,
บัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตร
성령의 이름으로 모든 족속들에게
และพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
침례를 베풀 수 있을 것 아니겠습니까? 자, 그렇다면 이
แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์มีพระนามว่าอะไร
마지막 성령의 이름은 어떤 이름일까?
เรื่องนี้มี บันทึกอยู่ในพระ
성경 가운데 그 내용이 나올까?
คัมภีร์ พิจารณาดูวิวรณ์บทที่
요한계시록 3장 11절의 말씀 보겠습니다.
3 ข้อที่ 11 ด้วยกัน เราจะมาในเร็วๆนี้
내가 속히 오리니
จงยึดมั่นใน
네가 가진 것을 굳게 잡아
สิ่งที่เจ้ามี เพื่อไม่ให้ผู้ใดชิงเอามงกุฎของ
아무나 네 면류관을 빼앗지 못하게 하라.
เจ้าไปได้ ผู้ใดมีชัยชนะ
이기는 자는
เราจะตั้งให้ผู้นั้นเป็นหลักอยู่ในพระ
내 하나님 성전에
วิหารแห่งพระเจ้าของเรา
기둥이 되게 하리니
และ ผู้นั้นจะไม่ออก
그가 결코 다시 나가지 아니하리라.
ไปนอกพระวิหารอีกเลย และที่ตัวของผู้นั้นเราจะจารึก
내가 하나님의 이름과
พระนามพระเจ้าของเรา
하나님의 성 곧
และชื่อเมืองของพระเจ้าของเรา
하늘에서 내 하나님께로부터 내려오는
คือนครเยรูซาเล็มใหม่
새
ที่ลงมาจากสวรรค์จากพระเจ้าของเรา
예루살렘의 이름
และเราจะจารึกนามใหม่ของเราไว้ที่ผู้นั้นด้วย
나의 새 이름을 그 위에 기록하리라고 했습니다. 여기서 말하는 나는
เราในที่นี้หมายถึงใคร
누구를 뜻하고 있죠?
วิวรณ์บทที่1ข้อที่1มี เขียนไว้ว่า
요한계시록 1장 1절에 보면
นี่คือวิวรณ์ ของพระเยซูคริสต์
예수 그리스도의 계시라고 이렇게 표현되어 있습니다. 예수님의 새 이름이 반드시 나와야 됩니다.
นามใหม่ของพระเยซูจะต้องปรากฏออกมา นามใหม่ของ พระเจ้าพระเยโฮวาห์
여호와 하나님의 새 이름은 예수라는 이름이었습니다.
คือพระเยซู
그럼
ฉะนั้นนามใหม่ของพระเยซูไม่มีทางเป็นคำว่าพระเยซูได้โดยเด็ดขาด
예수님의 새 이름은 절대 예수라는 이름은 될 수 없습니다.
พระนามสุดท้ายที่เหลืออยู่
그럼 마지막 남은 하나는
คือพระนามของพระ วิญญาณบริสุทธิ์
성령의 이름으로
นาม นั้นต้องเป็น
반드시 다른 이름이 나와야 되겠습니다.
พระนามที่ไม่เหมือนกันครับ